ลูกค้าวิธีการต่อคอร์ส3ทางนะมาเข้า power ตัวเดียว power ของลูกค้ายี่ห้ออะไรก็ได้ตัวไหนก็ได้นะลูกค้ากดอันนี้ก่อนนะกดสเตอริโอปุ่มนี้ก่อนนะ กดเข้าไปเลยฮะเป็นสเตอริโอแล้วปุ่มอื่นจะกดออกให้หมดเลยอันนี้ไปเข้า mix ที่มีสปริงก็ไปเข้าที่ mix นะรูด้านขวามือ low เนี่ยเอามาทำเป็นเบส รูนี่เอามาทำเป็นกลางแหลมแต่ว่าเราเลือกใช้แบบนี้ก็ได้ด้านนี้ทำเป็นเบสขยับมาด้านซ้ายมือทำเป็นกลางแหลม อันนี้ทำเป็นเบสนะทำเป็น sub bass นะอันนี้ทำเป็น sub bass ละ ซ้ายสุดนะอันนี้ทำเป็นกลางแหลม แล้วก็ทำเป็นกลางแหลม นะออกมาเข้ากลางแหลมเข้าเบส ตอนนี้ข้างหน้า ลูกบิดด้านซ้ายมือนี่ก็เป็นเบส ด้านขวานี่ก็เป็นกลางแหลม แค่นี้เองฮะแล้วก็ gain ไว้ตรงกลางนี่เลยแต่ว่าความถี่ของเสียงกลางลูกค้าอย่าไปตั้งเกิน170อย่าไปตั้งเกิน70นะเดี๋ยวมันจะเบลอร์ซึ่งนี้เราทำเป็นกลางแหลม ตัวนี้เราไม่ได้ใช้เราปิดไว้ไม่ได้ใช้ปิดไว้ไม่ได้ใช้ปิดไว้นะเสียงกลางแหลมจะออกตัวนี้ออกด้านขวามือสุด ด้านซ้ายมือนี่ ทำเป็นเบส gain นี่ก็ไว้ตรงกลางก่อน ถ้าทรง BV ลูกค้าตั้งไว้ที่140เลย ความถี่นะถ้าทรงออเดอร์6หน้าเปิดนะหน้าเปิดก็มีจำพวกออเดอร์6มาตินอะไรพวกเนี้ยลูกค้าก็เอาลดลงมาสักหน่อยหนึ่งเพราะเดี๋ยวมันจะเบลอร์ ตัวนี้เราไม่ได้ใช้เราปิดไว้ ปุ่มที่4เป็นเบสละ ปุ่มที่4ตั้งเป็นเบสลูกค้าเลือกดูว่าจะเอา sub bass ขนาดไหนปุ่มนี้ไม่ได้ใช้ นะ อันนี้ไม่ได้ใช้ ลูกค้าก็ใช้แค่1 2 3แค่นี้เองลูกค้า power ตัวเดียว เป็นรุ่นไหนก็ได้
ค่ะสอบถามมาว่า power รุ่นที่เฮียลดราคารุ่น D4800 วิธีการต่อเข้ากับปรีต่อยังไงเดี๋ยวน้องแอดมินมาสอนวิธีการต่อให้นะคะ
ต้องมีสายอย่างนี้นะ
อันนี้ก็จะเป็นสายสัญญาณนะคะเป็นสาย Y นะตัวที่เห็นอยู่ อันนี้เส้นที่หนึ่งนะคะต่อเข้าคู่ฝั่งขวามือส่วนตัวหัวโมโนเราเสียบเข้าตรงปรีแบบนี้ได้เลย อันนี้ก็จะเป็นฝั่งตู้เบสนะคะ ที่หนูต่อมันเป็นสาย Y นะลูกค้าสามารถซื้อ ทางแอป Shopee Lazada ก็ได้อันนี้มันเป็นสายตัวอย่างที่หนูซื้อมาให้ดูนะอันนี้คือต่อเสร็จแล้วนะคะอันนี้คือด้านหลังของรุ่น power ที่เฮียต้อยลดราคานะคะลูกค้าโทรมาสอบถามว่า power รุ่นนากาชิ 42 เป็นรุ่นออกมาใหม่ต่อด้านหลังต่อยังไงเข้ากับปลีเดี๋ยวน้องแอดมินจะมาต่อให้ดูนะคะว่าด้านหลังต่อยังไง
และสาย
อันนี้ก็จะเป็นสายสัญญาณนะมันเป็นสายสัญญาณ XLR คู่โมโนนะคะต้องใช้2เส้นนะอันนี้สองตัวนี้นะคะเนี่ยสองตัวนี้ที่เห็นอยู่ต้องกดลงเป็นช่องโมโนนะคะอันนี้กดแค่ตัวแรกนะคะตัวที่สองไม่ต้องกดนะทางร้านทำให้แล้ว รูล่างเป็นตัวเบสนะคะ อันนี้คือเป็นตัวตู้เบสนะ อันนี้ตัวล่างนะ ช่องล่างเป็นของตัวเบสนะคะ อันนี้ช่องตัวบนจะเป็นของเสียงกลาง อันนี้ก็คือต่อง่ายๆไม่ยุ่งยากนะคะ อันนี้ก็คือต่อเสร็จแล้ว ส่วนตัว speakon เราก็แยกเลย อันนี้ฝั่งนี้จะเป็นเบส ฝั่งนี้จะเป็นกลาง อันนี้ก็คือเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อด้านหลังนะ
ลูกค้าเห็นลูกค้าถามแอดมินมานะว่าลูกค้ามี power 36 1ตัว แล้วก็รุ่น1ให้1ตัวที่มีอยู่แล้วนะก็มีปรีทีนี้ลูกค้าจะซื้อ cross เพิ่มมาผ่าน EQ 2ชั้นนะจะเพิ่ม mix ผ่าน pre แล้วค่อยมาผ่าน EQ นะแล้วก็จาก EQ แล้วมาเข้า cross มาตั้งความถี่เอาไปตั้งความถี่แต่ใช้แค่2ทางเพราะว่ามันเป็น power แค่2ตัววิธีการต่อไงนะเดี๋ยวต้อยจะต่อให้ดู จากสัญญาณของ mix นะ คู่นี้นะ ลูกค้ามาเข้าที่ นี่นะ R L นี่เลยนะ เสียบเข้าไปเลยปึ๊ก เสียบให้ดังกึกเลยนะ อันนี้สัญญาณจาก mix มาแล้วนะมาเข้า pre แล้วออกจาก pre ก็กลางแหลมเบส sub กลางแหลมเบส ลูกค้าตั้ง volume นี้ไว้ตรงกลางเลยนะลูกค้าเอาตัว sub เนี่ย sub ก็มาเข้า EQ ด้านซ้าย ปึ๊กแล้วก็อีกข้างหนึ่งก็มาเข้า EQ ถ้าลูกค้าไม่มีหัว X ไม่มีหัว XLR ลูกค้าใช้หัวอย่างนี้ก็ได้นะ ตอนนี้ออกจาก EQ ออกจาก EQ ซ้ายฝา อันนี้ทำเป็นเบส sub กลางแหลม EQ ตัวนี้มันเป็น2ชั้นนะลูกค้า ครับ ปึ๊กออกจาก EQ ด้านซ้ายด้านฝานะชั้นที่1ชั้นที่2นะ เบสกลางแหลมนะลูกค้าก็มาเข้าที่ cross ด้านนี้เลยนะฮะ ปึ๊ก ตรงที่มีสปริงล็อกนี่นะลูกค้าเข้าไปเลย ปึ๊กนะลูกค้าก็จะได้ EQ มาเข้า crossover แล้วแต่ลูกค้าถ้ามี cross 3ทางลูกค้าต้องกดปุ่มสเตอริโอนะ ปุ่มเนี้ยกดเข้าไปเลยนะปุ่มเดียวนะปุ่มทุกปุ่มเปิดให้หมด ทีนี้ก็ สาย XLR จาก power ตัว165 165นี่ทำกลางนะ แล้วก็36นี่ไปทำเป็น sub ซ้ายขวา กลางแล้วก็เข้าเอารูสุดท้ายเนี่ยรูที่1ที่2ที่3นี่นะรูโลเนี่ยนะ รูนี้เลย รูกลางไม่ต้องนะเอารูด้านซ้ายสุดนี่ เอามาทำกลางแหลม ตอนนี้เหลือ sub อ่ะ sub ด้านซ้ายด้านขวา sub นี่ลูกค้าเห็นนะอะไรเนี่ย low ใช่ไหม
ใช่
low ก็ทำเป็นเบสนี่ล่ะ low อ่ะ รูที่หนึ่ง ทำเป็นเบสซ้ายขวาเลย ทำเป็นเบส ซ้ายขวาเลย นะ คู่นี้นะเราทำเป็นไปเข้า36ทำเป็น sub คู่นี้ เรามาทำเป็นกลางซ้ายขวาแต่นี่เสียงครบเครื่องเลยฮะ <laughs> เสียงครบเครื่องเลย นะเปิด power เนี่ยแล้วก็การแต่ง EQ ลูกค้าเอาไว้ที่แฟกตรงกลางก่อนนะ เอาไว้ที่แบบเฮียต้อยเนี่ย แฟกกลางก่อนนะ ลูกค้าชอบเบสลองแต่งเบสก็ค่อยๆ boost ทีละนิดทีละหน่อยนะชอบเบสกลาง แหลม นะ ลูกค้าค่อยๆหาเสียงนะโซนนี้จะเป็นโซนเบสฮะโซนนี้จะเป็นโซนกลางโซนนี้จะเป็นโซนกลางแหลมนะ แต่ที่ pre เนี่ยลูกค้าเอาไว้ที่ตรงเที่ยงเลยฮะ เอาไปที่เที่ยงให้หมดนะลูกค้ามาแต่งที่ mix เบสกลางแหลม mix ตัวนี้ 3,900 ซื้อเพิ่มลูกค้าซื้อ mix เพิ่มตัวหนึ่งเสียง